สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะเราอยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาแนะนำ checklist damage สำหรับสาย cri นะครับจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยนะครับข้อแรกนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาวุธนะตัวออฟอาวุธคือจะเน้น cri damage เปอร์เซ็นต์โจมตีนะครับความเร็วนะโจมตีแฟลต ขยายความเสียหายนะครับก็ออฟตำนานก็เอาให้มันดีๆหน่อยทำไงก็ได้ให้ตัวความเสียหายการโจมตีเนี่ยได้เยอะที่สุดเนาะอีกอันนึงที่ต้องพิจารณาก็คือตัวค่า base cri และความเร็วที่ติดมากับอาวุธ ส่วนใหญ่สาย cri เนี่ยก็จะเน้นอาวุธที่ base critical เยอะๆหน่อยนะ13 14 แล้วก็ไปหาพวกออฟเพิ่มความเร็วโจมตีเอา อันที่2นะครับพวกของสวมใส่นะก็สำคัญรองลงมานะครับสำคัญทุกชิ้นเลยค่อยๆทำนะออฟหลักและออฟตำนานเนี่ยต้องให้ตรงสายออฟบอสพลังอำนาจก็อย่าลืมทำด้วยนะครับ balance ระหว่างความเร็วโจมตีกับค่า critical ดีๆเนาะส่วนตัวแนะนำให้ทำความเร็วโจมตีให้ได้ประมาณ 4 ขึ้นไปนะครับ เพราะเกมนี้เนี่ยค่า maximum ความเร็วโจมตีจะอยู่ที่ 5 เนาะ gap ที่เหลือเนี่ยก็จะเพิ่มจากการกด skill buff โจมตีหรือยาเร่งความเร็วโจมตีก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม balance พวกค่าป้องกันธาตุนะต้าน chaos ต้านธาตุต่างๆ ทีนี้วิธีมาเช็คความเร็วการโจมตีเนี่ยให้มาที่ตัว scroll นะครับ แล้วก็มาที่ skill อันนี้ skill เราดูที่ตัววายุลมบ้าหมูของผมนะอยู่ที่ 4.5 skill ค้อน อยู่ที่ 3.74 ประมาณนี้นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ว่าไม่ควรจะใกล้ 5 มากเกินไปนะครับสำหรับคนที่ใช้ skill buff โจมตีที่มีเพิ่มความเร็วโจมตีด้วย ถัดมานะครับข้อ 3 นะครับก็คือตัวเรื่องของยันนะทั้งลูกกลางแล้วก็ยันทั้ง 6 เนี่ยสามารถเพิ่ม damage ได้สูงมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถทำเอฟเฟกต์3-4 พรได้นะซึ่งคลิปนี้จะไม่ได้กล่าวถึงนะครับ แต่ให้เพื่อนๆเนี่ยบิวพรให้เข้ากับ tag skill หลักของตัวเองเนาะออฟที่นิยมอยู่ในยันเนี่ยก็จะมีค่า critical นะครับ crit damage ความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเมื่อติดตั้งอาวุธจุดๆความเสียหายเปอร์เซ็นต์เมื่อโดนเป้ามีโอกาสเพิ่มความเสียหาย 2 เท่านะครับรองลงมาเนี่ยอาจจะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์เลือดหรือลดความเสียหาย critical ที่ได้รับก็ได้เนาะเพื่อนๆควรจะหายันที่มี 3 ออฟตรงนะครับเนาะส่วนออฟตำนานเนี่ยก็จะเน้นพวกความเสียหาย cri เมื่อโดนเป้ามีโอกาสเพิ่มความเสียหายสูงสุดนะครับแล้วก็พวกขยายความเสียหายจู่โจมเป็นต้นเนาะข้อที่ 4 ก็คือตัวหน้า skill นะให้มาเช็คว่าอัพเลเวล 45 หมดหรือยังเนาะให้อัพให้หมดเลยโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น skill หลักแล้วก็ rune link รอบๆอัพเป็นระดับตำนานนะครับแล้วก็ awake ให้ครบด้วย อันนี้คือสิ่งที่ต้องมานั่งไล่ทำเนาะนอกจากนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาตีเขาเรียกว่าขอบขาวตรงนี้นะครับเขากวางนะให้ได้อย่างน้อยเนี่ยที่ checkpoint 5 10 15 หรือ 20 นะครับเพื่อที่จะได้อัพเวล skill เพิ่มได้อีก 1 เวลทุกๆ 5 ขอบขาวเนาะแล้วก็ขอบขาวตรงนี้ที่ตำแหน่งซ้ำเดิมเนี่ยก็จะทำให้ rune link ที่เชื่อมเนี่ยได้เลเวลเพิ่มไปอีกด้วยเนาะอย่างนี้เห็นไหมขอบขาวน้อยๆ6ใช่ไหมครับไอ้เจ้า rune link ที่เชื่อมเนี่ยก็จะได้บวก 6 ไปด้วย ถัดมานะครับในหน้า skill ก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือหน้าหิน rune ด้านบนเนี่ยให้หา op ขยายความเสียหายเปอร์เซ็นต์หรือเพิ่มความเสียหาย skill หลักที่เราเล่นมาใส่ ต้องอย่าลืมดูตำแหน่งด้วยนะว่าตรงหรือเปล่านะครับ มันมีตำแหน่งล็อกไว้อยู่ด้วย ถัดไปนะครับเป็นเรื่องของระบบลาไคมานะครับ ระบบใหม่นี้ก็จะทำให้เราใส่อุปกรณ์เพิ่มขึ้นได้ 2-3 ชิ้น เพียง 2 ชิ้นที่ใส่เนี่ยก็เพิ่ม damage ได้อีกมหาศาล ส่วนตัว Nonnoi เนี่ยแนะนำเป็นอาวุธ 2 มือ แล้วก็ถุงมือนะครับ ระดับ rare ทั้งคู่เนาะ เราจะเอา op ขยายความเสียหายนะครับ จากอาวุธ 2 มือ แล้วก็ขยายความเร็วโจมตี จากถุงมือนะครับเป็นหลัก ส่วนอันอื่นก็ พยายามหา op ให้ตรงนะครับ สามารถเช็คตัว ลาไคมาได้ว่า op ไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ตรงข้างๆแว่นขยายนะครับ กดคลิกไปเนี่ย ถ้าอันไหนมันมืดไปเนี่ยก็แสดงว่า op นี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ก็คือหน้า Zodiac ก็อัพ skill ให้ครบ ตัวที่ถามกันบ่อยก็คือ Zodiac ความชำนาญเนี่ยทำยังไงให้ได้เป็น 999 เนาะก็คือต้องไปทำ quest รองของเมืองซาลูโทให้ครบนะครับ อื่นๆก็จะเป็นเรื่องของ op หิน Zodiac นะ เข้ามาดูกันนิดนึงนะครับ เนาะจะมีหิน Zodiac บางอันที่มีขยายความเสียหายด้วยนะครับเนี่ยก็อยู่ในความชำนาญที่ 3 แหละเนาะแล้วก็ op ข้างในนะครับ ก็ไปตีเพิ่มได้นี่เห็นไหมขยายความเสียหายได้อีก 1.5% นะรวมถึงอันอื่นๆก็สำคัญนะมานั่งไล่เช็คดูนะครับเนี่ยอันนี้ความเสียหายกายภาพ แต่ว่าเรายังไม่ได้ตี op ข้างในนะครับ วิธีการไปตี op ข้างในก็มาที่ตัวนี้เลยนะสลักความรู้สึกนะครับ อ่ะลองตีกันนิดนึงก็ได้ครับนี้นะครับ นะกดเข้าไป สุ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็หาพวกความแม่นยำก็ได้นะ แม่นยำป้องกันธาตุ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะ จริงๆ สามารถมาดู option สลักได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะมี critical โจมตีนะครับ ก็กดสุ่มไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ได้เลือด 10%ก็ดีแล้วนะเอาประมาณนี้แล้วกัน ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับ ข้อ 7 แล้วนะเอฟเฟกการสะสม ในส่วนนี้เนี่ยหรือสมุดสะสมบุญนะครับ ก็แนะนำว่าเน้นฝาก rune ตำนานนะ จะได้ damage เพิ่มอีกนะครับ ในกรณีที่ฝากครบ100ชิ้นเนี่ย เราจะได้ความเสียหายรวมๆเนี่ยประมาณ 224%แล้วก็ขยายความเสียหายอีก 14%นะ เยอะมากนะครับ ส่วนการฝาก rune 6 ช่องครบเนี่ย ก็จะได้ค่าสถานะ all stat บวก 56 นะครับ ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะ เพราะว่าถ้าบวกความว่องไวมันก็จะได้ค่าแม่นยำเพิ่มขึ้น ข้อที่ 8 นะครับ ตัวลูกเทพก็อย่าลืมนะครับ มาเปิดให้ครบ ก็สามารถเปิดได้ 4 ตัวนะ เลือก Active แล้วก็ Passive Skill ให้ตรงกับสายที่เราเล่นนะครับ ที่สำคัญก็คือหาตัว Artifact ที่มี op ขยายความเสียหายนะครับ ตรงนี้เนาะ หาซื้อจากตลาดเอาก็ได้ หรือจะตีขึ้นเองก็ได้ ถ้ามั่นใจในดวงนะ แล้วก็เอฟเฟกที่ตรงสายกับที่เราใช้นะครับ ถัดมาครับข้อที่ 9 ก็คือตัว Mastery ตรงนี้ก็อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะครับ เพิ่ม damage ได้อีกพอสมควร ขยายความเสียหายอีกประมาณ 4-5% นะ หรือใครอยากจะได้ความเสียหาย cri ก็ได้ ก็ลองมาดูตรงนี้นะครับ สุดท้ายแล้วข้อที่ 10 นะครับ ก็คือตัว buff skill ถึงว่าจะไม่ได้อยู่ในแสดง damage ตรงหน้า skill แต่ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่จะเพิ่ม damage รวมถึงตัวน้ำยานะ ความเสียหายระดับสูง จะมีน้ำยาเร่งความเร็วโจมตีด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถดัน damage ขึ้นไปได้อีก โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ 10 ข้อ checklist ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า live stream หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けて。